เสียงเซ็งแซ่เหลือเกินแล้วสิครา ขอพลังหน่อยนะแหละท่านเอ๋ยขอความเคารพหน่อยนะท่าน อย่าเพิ่งพูดกันแสบแซงกันได้ไหม
เงียบแล้ว ห้ามพูดอยู่ในที่สถานที่นี้เทวดาเขากำลัง ทำ พลังงานสมาธิ คำถาม เด็กคลอดเด็กแท้งโดยธรรมชาติหนึ่งตั้งใจไปทำหนึ่งและกุมารหนึ่งยังอยู่ครบหรือเปล่า3 คน
เด็กสองคนนะท่านหนา
ใช่แล้ว
ยังอยู่เลยครับกุมารอีกหนึ่งใช่ไหมแล
เด็กสอง ใช่แล้ว
ก็ยังมีแหละท่านเอ๋ยอยู่ด้วยกันเลยนั่นแหละหนา
และที่ครอบเศียรภูปู่เวท มีอยู่หรือเปล่าและสักอักขระสี่แถวอีกหนึ่งที่มีหรือเปล่า
ไม่มีท่านเอ๋ยมันเลยแทรกนั่นหนาระวังตัวหน่อยล่ะค่ะศีลห้าหนาไม่ครบแลผิดวาจาด้วยแหละท่านมุสานั้นก็ด้วยหนาศีลข้อ3ก็ผิดนั่นแหละค่ะไม่มีหรอกหนาปู่เวทเอ๋ย
ใช่ ใช่
อ้าวไม่มี แต่ว่าอาจจะมีวิญญาณสอดแทรกที่ ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับเทพเทวดาใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยระวังตัวเลยนั่นแหละหนามาถึงคราวนี้แล้วสิคราถ้าปล่อยตัวหนาไม่มากนั่นแหละ
อย่าทำผิดศีลนะ
ค่ะรู้แล้วค่ะ
อ้าวตอนนี้จะจัดให้เด็กไปเกิดกับกุมารไปเกิดต้องทำอย่างไรบ้าง
ให้เด็กไปเกิดใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
เด็กสองคนนั้นนั่นแหละหนอ30 วันนั่นแหละพอ กุมารนั่นหนออีก10แล
รวมเป็น40 วันได้เมื่อไหร่
ก็21 พฤษภาเนี่ย
11 พฤษภา
21 21ค่ะ
21
21 พฤษภา ชื่ออะไรกินอะไรบ้าง
ชายหรือหญิงกันเล่าเอ่ย
ไม่รู้เลยค่ะ
ครับหลวงตา
อ้าว ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่ออะไรครับ
ใช่
ชื่อสมชาย
สมชาย
ครับแล้วน้องก็เป็นผู้หญิงสมชายกับสมหญิง
สมชายสมหญิง
กุมารชื่อสมเพศ
คือ
สมอะไรนะ
สมเพศ ชื่อสมเพศ
ทำไมไปตั้งชื่อมันขนาดนี้วะ
ชื่อไม่เหมือนใครนะหลวงตา
สมเพศ
ใช่ครับ
สมเพศน่าเวทนาตามนี้
หลวงตาไปต่อให้ทำไมหน้าเวทนาน่ะ
มันจะได้
ของจอง
ปรงสลดสังเวชสมเพศว่าเวทนาตามนี้
ครับ
กินอะไร
ไม่มีใครเหมือนเลยอ่ะ
อะไรกัน
บอกว่าไม่มีใครเหมือน
ต้องบอก
ดีมาก
สมชายสมหญิงแล้วก็สมเพศ เวทนา
น่าสมเพช อ้าว กินอะไรบ้าง
กินข้าวหลวงตา
ทั้ง ว่าไป
กินได้ทุกอย่างแหละ ปูนึ่งก็ได้นะ
เอาจด
กุ้งเผาอย่างเงี้ยอาหารซีฟู้ดนะหลวงตา
อ่า
ต้มยำกุ้งมีไหมครับ
มี โอเคเลยค่ะ
จัดได้จบขนมนมเนยน้ำก็เซเว่นไปแล้วกัน
ได้ครับ
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าเหรอ
ใช่
เอาครับหลวงตาเอาง่ายๆเลยนะ
เอาอะไร
ซื้อเกงยีนหน่อยเธออยากใส่กางเกงยีนอ่ะ
5 ขวบ7 ขวบไปซื้อมา3 ชุด
ครับ
ปล่อยสัตว์
ปล่อยครับ
เอาอะไร
ปล่อยเต่า3 ตัวกบ3 ตัวหลวงตาขายผม3 ตัวพอแล้วครับ
โอเคตามนี้
โอเคตามนี้
สังฆทาน1 ชุด2 ชุด
3 ชุดดีไหมครับ
3 ชุดไหวเปล่า
ได้ค่ะได้ค่ะ
3 ชุดไหว เรียบร้อย21 พฤษภาเจอหน้ากัน
จะหลอกกันไหมอ่ะ
ไม่หลอก 21เนี่ย
หลอกไม่หลอก
อย่าหลอกนะ
จริงจัง
ไม่หลอก
หลวงตาคอย
แล้วก็
มาแล้วไม่มี ไม่เขาเรียกอะไรไม่มีเบี้ยวแน่นอนตามนี้
ไม่มีเบี้ยว
ครับ
บ๊ายบาย
ครับหลวงตา ลาก่อนนะครับ
โชคดี
ถ้าเอาหลอกแล้วหักคอเลยนะ
เขารู้แล้วเขากลัวแล้ว
ครับ
บ๊ายบายไปได้
ครับหลวงตา